<coughs> เห็นบ่ล่ะแดดส่อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสมุเจ้าค่ะ แฟนพี่ตุงตุง ทั่วโลก เกาหลีเหนือเกาหลีใต้เกาหลีเหนือมันสิมีบ่ล่ะคนไทย <laughs> มันสิยากอยู่เด้ทั่วโลกล่ะค่ะ พี่ตุงตุงมาทงหน้าตัวค่ะ มาสิมาซอยสะเดา สิมาซอยมะกอกกับ สะเดา พี่ตุงตุงสิเอาเต็มถังนี่นะคะเอาถังมาใส่คนได้เหมือนนี่ ปวดไม่สาวไม่สาวสันโพดมันสิถึงบ่เนาะพุ่นนะ บ่ไกลเด้ค่ะ ตรงหน้าเบิ่งให้เบิ่งพี่ตุงตุงให้เบิ่ง พุ่นนะบ้านพี่ตุงตุง พี่ตุงตุงก็เลยย่างมา ย่ามเงาเงาว่าเวพี่ตุงตุงกันย่างเลาะเล่นน้ำให้หน้าเก็บผักขะแยงเก็บดอกลีนปีเก็บผักขาดนี่ค่ะ เห็นบ่คะ พี่ตุงตุงสิให้เบิ่ง มันบานแล้วบ่หรือมันจังได โอ้ย ผู้ขาด สิเอาได้บ่เนาะเนาะนี่เนาะ สิให้เบิ่งค่ะเดี๋ยวตุงตุงสิซูมให้เบิ่ง เห็นบ่ นี่นี่ดอกมันนี่ค่ะ ข้างบนพุ่นหลายหลาย ยอดอ่อนก็กินได้ ดอกมันก็กินได้ ดอกตูมกินได้ดอกบานกินดี กินได้ทุกอย่างโอ้บักพร้าวอย่าหล่นใส่หัวผู้ขาเด้อบักพร้าวแห้งแห้งหลายนะ มีได้พี่น้องบักพร้าวหล่นใส่หัวนั่น นั่นเฮือนพ่อเพิ่นนั่นลูกสาวเพิ่นผู้งามผู้จบเพิ่นนั่งซักผ้าอยู่อันห่มบักพร้าว อยู่ดีๆบักพร้าวก็หล่นตุบลงมาใส่หัวเพิ่นจน ซักหัวขี้กระเทียมจน สลบสลายจนได้เอาเข้าโรงพยาบาล พุ่นเด้ค่ะ บ่แม่นซ้ำหนึ่งเลย หมอไฟก็อยู่อันต้นพร้าวเป็นตาย้านแต่พี่น้อง ตุ้งตุงบ่กล้าเข้าไปใกล้ ตุ้งตุงก็สิซอยเอานะโอ้ยมันบานละ คันเอาตอนนี้บ่ทันนี่บ่มีทันเด้อค่ะ มันอันนั้น <coughs> มันบานแล้ว อ่ะ ไปนี่เนาะค่ะ ตุ้งตุงก็สิไปซอย โอ้ยอย่าขวมเลย เอาไว้จังไดวัน จังสิบ่ เห็นบ่ค่ะโอ้ย มันสิไปทางบ่แม่นพุ่น <laughs> นี่แต่มีสิคิดสิขวมแต่อีหยัง อยู่นี่ดีๆทาอยู่นี่มันเป็นหยังก่อนยะนี่เอออยู่นี่เนาะ อ่ะไอ้ตุ้งตุงล่องไปใส่เบิ่งมันสิได้บ่ โอ้ย อย่าหลายว่าไม่น่าสิได้หรอก นี่ค่ะ มันบานเลยค่ะ ซุ่มหมู่เจ้า ซุ่มพี่น้องค่ะ ตุงตุงต้องฝ้าวเอาได้นี่ตุงเสียวหลายๆเสียดายไม่ซาวมันสั่นเนี่ยค่ะ ดอกบานมันเห็นบ่คะเดี๋ยวเรากลับไปเอาใบมันออกต้มน้ำร้อนเดือดๆเนาะค่ะ ต้มน้ำร้อนเดือดๆแล้วเราก็จุ่มลง ใบยอดอ่อนมันเราก็กินได้นะคะแล้วตุงตุงมื้อนี้บ่ได้เต็มถังตุงตุงบ่ย่อมตุงตุงสิเอาให้ได้เต็มถังตุงตุงจังสิเมื่อเฮือนพุ่นน่ะเสียงหมาเห่าได้ยินบ่คะพี่น้องคะหมาบ้านตุงตุงดุดุผู้ใดมาไกลเฮือนนี่มันยำกัดค่ะเจ้านี่ค่ะไปตุงตุงสิพาไป เอามันคักๆเอาต่อยบ่ได้ตุงตุงสิขึ้นเอาค่ะ ต้องเอาให้ได้เต็มถังเต็มคูถังค่ะไปไปเอามันเอาบ่ได้พี่น้องตุงตุงว่าสิไปขึ้นเอาขึ้นลองเบิ่งห้ามขึ้นได้โอ๊ยตกใจ
โอ้ยจะได้สิได้เนาะมามามา
โอ้โอ้ยจะกินไปจะได้ โอ้ยขึ้นมาได้แล้วก็เอาบ่ได้เจ็บตีน จนปัญญายอมแพ้ โอ้ย พี่น้องคะอุตส่าห์ปีนขึ้นได้แล้วก็เอาบ่ได้ได้สามยอด โอ้ย ว่าบาปตุงๆ ได้เท่านี้ละค่ะ โอ้ย เฮ็ดได้บ้านี้ มันสิได้ ไผนอสิมาเอาให้นอ โอ้ย ขอนั่งเว้าเนี่ยเถอะค่ะ เมื่อยหลาย หากินเองจะมาลำบากแท้พี่น้องปองไป โอ้ย ขึ้นหอดแต่พี่ตุงตุงนี่พอ อยู่ โอ้ยบ่ได้ตุงยากปานนี้ดอก ปีนขึ้นได้แล้วก็เอาบ่ได้เจ็บตีนหลาย <laughs> โอ้ย ว่าจะเอาจักเต็มคุ เต็มถัง ได้เท่านี้ละค่ะ อืม ได้เท่านี้ค่ะ โอ้ย เมื่อยอกเมื่อยใจ นับสะเดาเด้ <laughs> พี่น้อง <laughs> ปีนขึ้นกุยตุยกุยตุยว่ามันเลี้ยงบักกอกหน้าโถขึ้นได้กับบ่มีปัญญาเอาโอ้ย ว่ามันเลี้ยงได้อัน บักพร้าว ดอกมันงามงามพี่น้อง โอ้ย มันละบ่คือขึ้นต้นอันลูกพีชลูกพลับอันคือขึ้นต้นอันอันนั้นอยู่อัน ฟาร์มนำแม่ย่าอยู่อันเกาหลีเนาะค่ะเนาะมันละง่ายมันเตี้ยมันต่ำ <laughs> แต่ปานนั้นอัน อันสามียังอันโอ้ทำไมเธอเก่งจังโอ้ เธอเป็นลิงเหรอเธอเป็นมังกี้เหรอ ต้นน้อยๆอันตุงๆ ขึ้นวับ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 สั่นโลนลงลูกเหลืองๆอันเอามาไว้กิน เฮ้ยแสบลูกพับต้นลูกพับหมู่นั้นตุงๆขึ้น ก็ว่ามันเจ้าของขึ้นเก่งเติบมาละมัน ขึ้นไปฮอดแล้วมันเดียวมันหยังซ้อมมึงละขึ้นแล้วก็เอาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มันก็สิได้เมื่อ เดี๋ยวตุงตุงบ่ยอมมัน ตุงตุงสิอั่น เอาไปกินซะก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นตุงตุงสิมาเอาใหม่ โอ้ย พี่น้อง มันเหลืออกถูกใจเจ้าของแท้เด้จูนพูนอยู่ เอาบ่ได้วันนี้แหม โอ้ย คันแม่นว่าเมื่อเอาไม้สาวอันแล้วก็กลับมาก็สิได้อยู่แต่ว่า เมื่อยมื้ออื่นจังสิแบกไม้สาวมาเงินก็บ่ไกลค่ะมื้อนี้เอามาเฮ็ด เออไปเฮ็ดอัน ข้าวแลงแกงง่ายดินเนอร์ดีกว่า พุ่นนะคะ ก็สิย่างเมื่อบ่ไกลดอก บ่ได้ <laughs> พี่สาวตุ้งตุงหัวขวนอยู่ฝนเสือสีชมพูพูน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 แล้วแนมเบิง ปีนมึงปีนขึ้นไป มึงสิตกลงมาพักขะว่าหงายปางงาง มึงสิ มับ อีมาน้องมาแนงมับมึงสิบ่ได้เห็นหน้า ผัวมึงเราสิว่าแล้วมึงแล้วเราแนม <laughs> แนมอยู่แล้วห้องใส่อะไรได้เทื่อนึงบ่เฮ็ดดอก เศร้าขึ้นสิไปเอาไม้สาวมา ต่อยเอาเนาะค่ะเนาะ ไปเมื่อ ได้ซับนี้ก็เอาละ พอกินแรง กระปนซะก่อน มื้ออื่น ตุงตุงจังสินำมัน เมื่อเนาะค่ะเนาะเมื่อซะก่อนโอ้ยมาค่ะเมื่อ มื้ออื่นตุงมื้ออื่นตุงตุงสิมาใหม่เฮ็ดใหม่มื้ออื่นตุงตุงเฮามาเอามันใหม่นำมันใหม่ดึงมันคักๆเอามันเต็มถัง หาบผีตัวกระไดตัวมีสาวยาวยาวเด้ค่ะ ไปเนาะค่ะเมื่อก่อนเนาะค่ะเนาะไปเมื่อค่ะ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้ออื่นมาเอาใหม่ <laughs>